ความต้องการความเปลี่ยนแปลงของประชาชนตอนนี้เนี่ยมันรุนแรงมากชัยชนะของก้าวไกล จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการชี้ว่าตัดสินว่าหน้าตาของรัฐบาลหน้าจะเป็นอย่างไร ถ้าประชาชนเลือกก้าวไกลอย่างถล่มทลาย นะครับ รัฐบาลน่าจะไม่มีทางมีพรรคทหารจำแลงบางพรรคบางลุงเข้ามาเป็นผู้จัดการรัฐบาลเด็ดขาด นี่คือภาพการเมืองในสายตาของก้าวไกลนะครับโดยสภาพความเป็นจริงและเงื่อนไขทางการเมืองที่เป็นจริงเนี่ย รัฐบาลน่าจะไม่มีทางเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ครับยังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม มั่นใจนะครับว่าผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยขั้วรัฐบาลปัจจุบันอย่างน้อย แม้ไม่ได้เป็นนายกก็อาจจะอยากเป็นผู้จัดการรัฐบาลนะครับบางลุง แม้หลายคนจะยกเรื่องสวมาข่มขู่ประชาชนเสือกระดาษ ไม่มีทางที่จะกล้าสวนมติของประชาชน